สวัสดีครับ พบกันกับเราอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่อง ที พี คนรักดี วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมที่ดินเขาค้อ วิวสวยๆ ใกล้ทุ่งกังหันลม พร้อมอากาศที่ดี เย็นสบาย อุณหภูมิถึง สิบห้า องศา อยู่ท่ามกลางทะเลหมอก อากาศเย็นตลอดปี ใกล้แหล่งท่องเที่ยวจุดชมวิวทะเลหมอก หน้าอำเภอเขาค้อ ใกล้วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว ใกล้แหล่งช้อปปิ้งของกินของใช้ บิ๊กซี โลตัส เซเว่น การเดินทางที่สะดวกสบาย ใกล้ถนนหมายเลข สิบสอง เพชรบูรณ์ พิษณุโลก แยกถนนเส้นหลักหมายเลข สองหนึ่งเก้าหก แปดร้อย เมตร เป็นที่ดินแปลงนี้ ลักษณะของพื้นดินเป็นพื้นที่เนินสโลป เป็นพื้นที่เนินหลังเต่า เนื้อที่ตามเอกสาร หนึ่งไร่ สองงาน เป็นที่ดินแบ่งขาย สี่แปลง แปลงละ หนึ่งงานกับอีกห้าตารางวา ราคาเริ่มต้น ตารางวาละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท เอกสารสิทธิ์พร้อมโอน โฉนดครุฑแดง นสสี่จ อยู่ที่ตำบลเขาค้อ อำเภอทุ่งสมอ จังหวัดเพชรบูรณ์ พิเศษ ซื้อยกแปลง หนึ่งไร่ สองงาน ราคาลดทันที ตารางวาละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท จะพาท่านผู้ชมมาชมถนนหน้าแปลงกันก่อนนะครับ ถนนเส้นนี้เป็นถนนลาดยาง วิ่งตรงไปทุ่งกังหันลม เลี้ยวซ้ายหน้าอำเภอเขาค้อ เลี้ยวขวาวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว เข้าออกได้หลายเส้นทาง ส่วนถนนฝั่งทางด้านนี้ แยกมาจากถนนเส้นหลักหมายเลข สองหนึ่งเก้าหก แปดร้อย เมตร ที่ดินของเราอยู่ในชุมชนหมู่บ้าน อยู่ในย่านบ้านพักรีสอร์ท พูลวิลล่า สาธารณูปโภคครบครัน น้ำประปาไฟฟ้าครบ ส่วนถนนเส้นนี้เป็นถนนคอนกรีตหน้าแปลง เป็นถนนคอนกรีตสาธารณะขนาดใหญ่ รถสวนกันได้สบาย เราจะพาท่านผู้ชมเดินชมบริเวณพื้นที่ภายในแปลงทั้งหมดเลยนะครับ ตั้งแต่ด้านหน้าติดถนนคอนกรีต ไปจนถึงด้านหลังท้ายแปลงติดคลองน้ำสาธารณะ แนวเขตแดนก็จะเป็นแนวรั้วไม้ไผ่ตรงนี้ ลักษณะของพื้นดินเป็นพื้นที่เนินสโลป เป็นเนินภูเขา เป็นเนินหลังเต่า ไม่เป็นเหวนะครับ พื้นที่ใช้สอยได้ทั้งหมด ขอทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนื้อที่ตามเอกสารทั้งหมด หนึ่งไร่กับอีกสองงาน ถ้าหากท่านซื้อยกแปลงทั้งหมด ราคาลดทันที ตารางวาละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ถ้าหากท่านต้องการซื้อเพียงแปลงเล็กแปลงเดียว เนื้อที่ หนึ่งงานกับอีกห้าตารางวา ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แบ่งแปลงไว้ทั้งหมด สี่แปลง ราคาขาย ตารางวาละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ถนนหน้าแปลงกว้าง หก เมตร หรือถ้าหากท่านต้องการที่อยากจะสร้างบ้านพักพูลวิลล่า ท่านเจ้าของที่ดินท่านมีบริการรับสร้างบ้านพูลวิลล่าให้ด้วยนะครับ มีแบบบ้านให้เลือกหลายแบบ เป็นบ้านชั้นเดียว สามห้องนอน สามห้องน้ำ และ หนึ่งห้องครัว มีสระว่ายน้ำให้หนึ่งสระด้วยนะครับ ราคาที่ดินพร้อมบ้าน ห้าล้านเจ็ดแสนบาท สนใจเข้ามาดูพื้นที่จริง และเลือกแบบบ้านไว้ก่อนได้นะครับตอนนี้เราเดินมาด้านหลังท้ายแปลงที่ดินกันแล้วนะครับ ด้านหลังท้ายแปลงก็จะมีคลองน้ำ เป็นคลองน้ำเล็กๆ เป็นคลองน้ำไม่ใหญ่นะครับ ทางเจ้าของที่ดิน ท่านได้เล่าให้กับทีมงานของเราฟัง และท่านก็ยังฝากมาบอกท่านผู้ชมที่จะเข้ามาเป็นเจ้าของที่ดินคนใหม่ ท่านจะทำการลอกคลอง ปรับปรุงตกแต่งริมคลองให้สวยงาม ด้วยการปลูกไม้ดอกไม้ประดับหลากหลายสายพันธุ์ เวลาดอกไม้ออกดอกริมคลองก็จะสวยงาม เป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดถ่ายรูป เป็นจุดพักผ่อน ชมวิว สวยๆริมคลองได้ดีเลยทีเดียวนะครับส่วนบริเวณพื้นที่แถบนี้ก็จะมีบ้านพัก บ้านพูลวิลล่า มากมายเลยนะครับ มีนายทุนหลายท่านที่สร้างพูลวิลล่าขาย ขายดีมาก ไม่พอต่อความต้องการของลูกค้า บ้านพักที่เราเห็นนะครับ เป็นบ้านพักพูลวิลล่าสองหลัง หลังหนึ่งสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว และอีกหลังหนึ่งก็ยังสร้างไม่เสร็จ กำลังมีการก่อสร้างอยู่ในตอนนี้พูลวิลล่าได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก แปลงที่ดินของเราเป็นแปลงที่สวยนะครับ เป็นพื้นที่เนินสโลปสวยงามเลยทีเดียว ทางทีมงานของเราอยากให้ท่านได้เห็นวิวสวยๆ หลายๆจุดหลายๆมุม ได้ถ่ายวนๆรอบๆให้ท่านผู้ชมได้เห็นทุกจุดทุกมุมนะครับ ท่านดูจากคลิปของเราก็เปรียบเสมือนท่านได้มาดูพื้นที่จริงกันแล้วนะครับ เราถ่ายให้ท่านได้เห็นทุกมุมกันเลยทีเดียว เป็นคลองน้ำเล็กๆ คลองน้ำไม่ใหญ่ น้ำที่ไหลมาจากภูเขา น้ำไม่เคยท่วมนะครับ เราจะพาท่านผู้ชมเดินกลับขึ้นไปทางด้านบน ตอนนี้อากาศดีมากนะครับ ฤดูหนาว ช่วงนี้อากาศอยู่ที่ประมาณ สิบห้า องศา แปลงที่ดินของเราอยู่ใกล้ทุ่งกังหันลมประมาณ สาม กิโล อยู่ใกล้ร้านชาบูกังหันประมาณ หนึ่ง กิโลนะครับ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว สิบสอง กิโล จุดชมวิวทะเลหมอกหน้าอำเภอเขาค้อ สิบหก กิโล การเดินทางสะดวกสบายเข้าออกได้หลายเส้นทาง อยู่ใกล้ถนนหมายเลข สิบสอง เพชรบูรณ์พิษณุโลก เจ็ด กิโล แยกจากถนนเส้นหลักหมายเลข สองหนึ่งเก้าหก ที่วิ่งไปจุดชมวิวหน้าอำเภอเขาค้อ แปดร้อย เมตร ท่านที่สนใจที่ดินแปลงนี้ นัดดูที่ดินกับเราได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด สาม สี่ เก้า แปด หรืออีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สี่ หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube ไลน์ Instagram TikTok ทางช่อง ที พี คนรักดี ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมที่ดินกับเรา ทางช่อง ที พี คนรักดี ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆ มาลงเรื่อยๆ ให้ท่านได้ดูเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ